เฉลิมพระชนมพรรษามหาสมัย ขอเทิดไท้พระบรมราชชนนีศรีสยาม นามสิริกิติ์ของแผ่นดินถิ่นไทยงาม รุดเรืองรามรุ่งล่าศรีสากล ขออัญเชิญเทพเทวาพร้อมไตรรัตน์ น้อมมนัสอัญชุลีทวีผล ด้วยบุปผามาลัยพจน์บทนิพนธ์เฉลิมชนมงคลสวัสดิ์พิพัฒน์พร ทรงเกลิกเกลียดกึกก้องนิรันดร ถวายพระพรขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางบุษดีสุวรรณรัตน์ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดภูเก็ต และสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดภูเก็ต
12 สิงหาพระบรมราชชนนี บารมีเกริกก้องทั่วสยาม น้ำพระทัยล้ำเลิศประเสริฐงาม สมพระนามพระราชชนนีของปวงชน ขออัญเชิญเทพเทวาพร้อมไตรรัตน์ น้อมมนัสอัญชุลีทวีผล ขอเทพไทยทั่วฟ้าในสากล บันดาลดลขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสรัญญาเพชรยวน ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพังงา พร้อมด้วยสมาชิกแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพังงา
เฉลิมพระชนมพรรษาศรีสยาม ทั่วเขตคามเทิดพระนามน้อมเกษี ศิลปาชีพศาสตร์ศิลป์ไทยเกิดก้องทวี ด้วยบารมีพระพันปีมิ่งมาตา น้อมอัญเชิญโสรสพรหมบรมสวัสดิ์ เรืองจำรัดพระไตรรัตน์ทั่วทิสา อภิบาลพระพันปีศรีพาลา ยืนชนมายุยิ่งยง ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสันติเวช ปาลกวงศ์ ณ อยุธยา ผู้อำนวยการศูนย์ควบคุมการบินภูเก็ต พร้อมด้วยพนักงานบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัด ศูนย์ควบคุมการบินภูเก็ต
กราบบังคมประนมน้อมอัญชุลี พระพันปีศรีแผ่นดินถิ่นสยาม สิริกิติ์พระกรุณาเลื่องลือนาม ทั่วเขตคามชื่นชมสมสราญ ทะทรงเป็นดวงใจไทยทั้งผอง พระเกียรติก้องเกริกไกรแผ่ไพศาล พระเมตตาต่อผองชนผลตระการ เกินจดจานอนันต์กิจทั่วทิศไทย ทะทรงเป็นแม่แก้วอัญมณี เรืองศักดิ์ศรีแซ่ซ้องสว่างไสว ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงร้อยเรียงใจ น้ำพระทัยหลั่งพรมสมฤดี ทะเสด็จเยือนยนชนทั่วถิ่น ทะสืบสารงานศิลป์ทุกถิ่นที่ พระจริยวัตรงดงามคุณความดี พระราชกรณีล้นเหลือเพื่อประชา วโรกาสคล้ายวันพระราชสมภพ ขอน้อมนบอัญเชิญเทพทุกทิศา อำนวยพรพระราชชนนีเปรมปรีดา น้อมเทวาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวประภาพันธ์เพชรประสมกูล ผู้อำนวยการโรงเรียนวีรสตรีอนุสรณ์ คณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนวีรสตรีอนุสรณ์
เหล่าทวยราษฎร์กราบบังคม ประนมน้อม ศิรค้อมบทบงพระทรงศรี ร้อยดวงใจประนดน้อมอัญชุลี พระพันปีศรีแผ่นดินแห่งถิ่นไทย พระบารมีชนนีศรีสวัสดิ์ เจริญรัตน์พิพิธพรสมสมัย ขอพระองค์ทรงสลานพระราชหฤทัย พระเกียรติไกลเรืองจรัสประภัสสร ศิลปาชีพฟื้นฟูปูรากฐาน ถ้าสืบสานรื่นรมสมสมร งานประณีตปั้นสลักถักทอขจร อนุสรณ์ตราตรึงซึ้งพระบารมี ข้าพระบาทขอน้อมจิตอธิษฐาน ทรงสำราญล้ำเลิศประเสริฐศรี ปิติพัฒน์จำรัดเกษมและเปรมปรี พระบารมีมิ่งขวัญนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสนิทรอดเซน ผู้อำนวยการโรงเรียนกระทู้วิทยา คณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน โรงเรียนกระทู้วิทยา
สุภฤกษ์ 12 สิงหาอาเศียรวาท วโรกาสเฉลิมพระชนดลสุขศรี วันคล้ายวันพระราชสมภพพระพันปี ปิ่นจักรีพระชนนีนฤบาล ทะเป็นแม่ที่แผ่สุขทุกแห่งที่ พระบารมีทรงโอบเอื้อเกื้อทุกถิ่น ทุกเขตคามประจักษ์ก้องล้นทาตรี พระเมตตาสง่าศรีแห่งปวงไทย น้อมกรกราบองค์พระพันปีหลวง ขอทวยเทพคุ้มครองปัดป้องภัย ขอพระพลานามัยยิ่งไพบูลย์จงเพิ่มพูนหนุนส่งทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายสุรศักดิ์อนุสรณ์ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยข้าราชการในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
พระพันปีหลวงแห่งปวงราช ข้าพระบาท บำรุงจิตพิสถาน ขอพระองค์สถิตฝันอนันตการ ทรงสรานปกเกตเกล้า เหล่าผ่องไทย พระเมตตาจรัสแรงดุจแสงแข ร่มเย็นแท้เปรียบร่มโพล่วงการสมัย อัญเชิญเทพอำนวยพรถวายไทย พิทพรชัยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสิทธิชัยหมาดดำ นายกเทศมนตรีตำบลบางนายศรีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลข้าราชการและเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบางนายศรี
บังคมบาทแม่หลวงของปวงราษฎร์ ประชาชาติชื่นชมสมสมัย พระคุณแม่ชื่นฉ่ำน้ำพระทัย ทรงมีให้ทุกคนบนแผ่นดิน เมื่อ 12 สิงหาเวียนมาถึง น้อมคำนึงร่มบุญอุ่นเกษา ไทยเป็นไทยเพราะเหตุพระเมตตา ปรารถนาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายพลเอกมายาการ ประธานหอการค้าจังหวัดพังงา พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารหอการค้าจังหวัดพังงา
น้อมดวงใจจงรักภักดีศรี พระบรมราช ชนนีพันปีหลวง พระผ่านฟ้าภูมิพลัง ราชอุ่นทรวง บุญโชติช่วงเฉลิมพระชนมงคลชัย ลุ 12 สิงหามหาฤกษ์ นภาเบิกเรืองรองท้องฟ้าใส สืบสานราชปณิธานตระการใจ ส่งเสริมไทยด้วยธรรมผ่องพิพัฒน์ ขอเดชานุภาพแอ่งองค์พระไตรรัตน์ ประดุจฉัตรคุ้มองค์พระทรงศรี ขอจงตรง พระเกษมสำราญทวี สถิตเป็นฝันธานี นิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางวิรินตรา ประภากิจยศพัฒน์ ผู้บริหารบริษัทนิกรมารีนกรุ๊ป พร้อมด้วยพนักงานบริษัทนิกรมารีนจำกัด
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ในสุภวาระมหามงคลที่วันเฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่งในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวพูนสุขเพ็งสัง อัยการจังหวัดคดีศาลแขวงภูเก็ต พร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายอัยการ สำนักงานอัยการคดีศาลแขวงภูเก็ต ขอพระราชทาน พระราชวโรกาส น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล และพระสยามเทวาธิราช โปรดดลบันดาลประทานพรให้ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเจริญพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ ทรงเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงประชาสถาพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ศุภศรีที่ 12 สิงหมาศ ไทยทั้งชาติเทิดพระคุณอุ่นเกษี สมเด็จพระราชินีนาถราชชนนี พระพันปีศรีแผ่นดินงามถิ่นไทย เย็นศิระพระบารมีพลีเพื่อราษฎร์ ปลุกศิลปศาสตร์ชาติสยามงามผ่องใส ครบ 93 พระพรรษาเกริกฟ้าไกล น้อมเทิดไท้ให้พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางพรหมกาชาววัย วัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ต พร้อมข้าราชการสังกัดกระทรวงวัฒนธรรมในจังหวัดภูเก็ต
เฉลิมพระชนมพรรษาน้อมอภิวาทพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ประทับในดวงใจไทยทั้งปวง ประดุจดวงประทีปแห่งชีพไทย ขอให้เห็นพระองค์ทรงปรากฏ ใจจอจดรอเฝ้าได้เข้าใกล้ แม้เพียงยินพระสุรเสียงสำเนียงไกล จะชุบชื่นชีวิตไทยให้เบิกบาน สุ 12 สิงหาคมประนมกร สโมสรเหล่านาราใจประสาน โรคาพาธประลาดไกลในทุกการ ทุกวันวานประสกน้อมพร้อมภักดี นบวันทาราชชนนีพระพันปีหลวง ราษฎรทั้งปวงสยบเสวาประสิทธิ์ศรี จตุรพิธพรสฤษดิ์สำริดทวี ขอสมเด็จพระพันปีทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายมิตรสิงห์สัจกุล ตัวแทนสมาคมศรีคุรุสิงห์สภาวัดซิกจังหวัดภูเก็ต และชาวไทยที่นับถือศาสนาซิกจังหวัดภูเก็ต
ผ่องพระศกกราบบังคมบรมนาถ เบื้องพระบาทพระมิ่งฟ้าโสภาสมัย น้อมจิตภักดิ์ด้วยรักยิ่งกว่าสิ่งใด แม่ฟ้าไทยเด่นสง่าสมบารมี ขอถวายอาเศียรวาทราชยศ เป็นบาทบทพระพรชัยพิไรศรี จากเหล่าข้าพระบาทราชธานี ขอเอกองค์ราชชนนีทรงปรีดา ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวสุมาลีโรมิน หัวหน้าฝ่ายวิชาการระดับอนุบาล โรงเรียนวิทยาสาธิต พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนวิทยาสาธิต จังหวัดภูเก็ต
ศิลปาชีพทรงเสกสร้างอุปถัมภ์ ทวยราษฎร์ได้น้อมนำศาสตร์ไทย เป็นต้นแบบแห่งสัมมาชีพชอบแห่ไทยทั้งไทยทั่วไซอยู่ยั้งยืนยงด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านายมาโนชพันฉลาดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเลพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต
สุภศรีที่ 12 สิงหมาศ ไทยทั้งชาติเทิดพระคุณอุ่นเกษี สมเด็จพระราชินีนาถราชชนนี พระพันปีศรีแผ่นดินงามถิ่นไทย เย็นศิระพระบารมีพลีเพื่อราช ปลุกศิลศาสตร์ชาติสยามงามผ่องใส ครบ 93 พระพรรษาเกริกฟ้าไกล น้อมเทิดไท้ให้พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางนวลจันทร์สามารถ นายกสมาคมสตรีมุสลิมอันดามันภูเก็ต พร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกสมาคมสตรีมุสลิมอันดามันภูเก็ต
ทะทรงเป็นดวงใจไทยทั้งผอง พระเกียรติก้องเกิกไกลแผ่ไพศาล พระเมตตาต่อผองชนผลตการ เกินจดจานอนันกิจทั่วทิศไทย ศิลปาชีพเสริมส่งดำรงค่า ทั่วแหล่งล่าลือเรื่องเรืองสมัย เหล่าประชาทั้งปวง น้อมดวงใจ ขอถวายพระพรชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายอัษฎายุทธสร้อยทอง รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ข้าราชการ พนักงาน และเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา
12 สิงหาคมอุดมฤกษ์พระเกียรติเกริกงามสง่าด้วยราศีเสียงแซ่ซ้องเพราะบุญญาบารมีพระราชชนนีดั่งฝนหล่นโปรยปลาย พระคือศูนย์รวมใจไทยทั้งล่าพระเมตตาชนประจักษ์ภักดีถวาย พระทรงงานสร้างงานศิลป์ถิ่นไทยงาม เลืองพระนามทรงเพลิดแพร้วแก้วกัลยา สิริกิติ์สิริโฉมดุจโคมส่อง พระเกียรติก้องเกริกไกรแผ่ไพศาล ขอทรงพระเจริญยิ่งตราบเนิ่นนาน ทรงสำราญเป็นมิ่งขวัญนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านางสาวสาลินีปราบนายกสมาคมผู้สื่อข่าวภูเก็ตพร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกสมาคมผู้สื่อข่าวภูเก็ต
เฉลิมเกล้าบรมราชชนนีขัตติยะ เฉลิมพระกรณียกิจประสิทธิสมัย เฉลิมธรรมพระเมตตาประชาไทย เฉลิมเกียรติพระก้องไกลในสากล ร้อยโครงการดุจแสงทองส่องประทีป ศิลปทีปประเทืองถิ่นและบินผล ป่ารักน้ำนำปลูกในหัวใจชน น้อมกมลสดุดียิ่งยืนนาน เย็นหยาดทิพย์ ชาวผองไทยใคร่ผาสุก รังสรรค์ยุครุ่งเรืองบันเทิงสาร พระพันปีสถิตขวัญนิรันดร์การ ศิลการเทิดพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายอุดมภักดิ์ศรีนาค ผู้ช่วยรองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัย
เฉลิมพระชนมพรรษาศรีสวัสดิ์ บรมกษัตริย์ขัตติยมาศพันวษา บรมราชินีนาถนวมินทราชา ภูลเกษมเปรมปรีดาสุขสราน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ทิสานุทิศแซ่ซ้องคุณไพศาล ขออำนาจคุณพระทศพลญาณ อภิบาลบูรเกษมทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านางสาวภัคธนันท์คำสุริยา รองผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ครู และนักเรียนโรงเรียนสตรีภูเก็ต
ผองพสกกราบบังคมบรมนาถเบื้องพระบาทพระมิ่งฟ้าโสภาสมัย น้อมจิตภักดิ์ด้วยรักยิ่งกว่าสิ่งใด แม่ฟ้าไทยเด่นสง่าสมบารมี ขอถวายอเสียรวาทราชยศ เป็นบาทบทพระพลชัยพิไรศรี จากเหล่าข้าพระบาทราชธานี ขอเอกองค์ราชนีทรงปรีดา ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางเจียมจิตสิริสวัสดิ์ นายกสมาคมสตรีอาสาสมัคร รักษาดินแดน จังหวัดภูเก็ต และคณะ